ม
ทำเค
วันนี้มาทำอะไรคะ
ฟค่ะ
<laughs> โอ
เละเทะ
้ ทำเครปทานเองนะคะ
โรหมอง
สูตรน้าปุ๋ยเองค่ะ สูตรแป้งทำเอง มันมีอะไรบ้างคะ
มีแยมสตรอเบอรี่หมูหยอง
อืม
แล้วก็แป้งแล้วก็ท็อปปิ้งค่ะ
อืมอ่ะลองทำขั้นแรกเราทำยังไงก่อนคะ
เราต้องแป้งค่ะ
อ่ะแป้งต้องบางๆใช่ไหมคะ
นั่งใกล้
อืมยังไม่มีใครมาดูเลยค่ะ
ไม่รักเหรอ
อืม
เอ้า
ไลฟ์สดไปเลยค่ะแม่ไม่อยากตัดต่อ <laughs> อืม
แกด้วยจ้ะ
ๆอืม
ใส่เลย
ลองหกนะ
อืม
เอ้ยยังบอก
อืมจะไหม้แล้วค่ะ
เออไม่แล้วมอมื
อ ม น้องเกลี่ยบางๆค่ะ
เอ้ย
พี่ออมต้องเกลี่ยมา
เกลี่ยบางๆ เกลี่ยออกอีกค่ะ
ใหม่แล้วเนี่ย
เกลี่ยบางๆค่ะ กลิ่นไหม้แล้วนะคะ
อืมยอมยอมทำใหม่เราของยอมอ่ะ
ยังอยู่ไหน
อ๋อยูทูบ
นี่ยังอ่ะนี่เด็กกินอ่ะนี่วอมเลย
ออมออมเอาออกกันนะมันจะใส่ใส่มันกินได้อยู่นะพอ
<laughs>
กิน
จะ
อืม
เลยกิน
ทำใหม่
กินโลด
กินเลย
ยังไม่ได้ใส่ใส่เลย
ใส่ใส่เงี้ย
กินโลด
ก็ใส่ใส่นะ
อ่าทำไงต่อให้น้าปุ๋ยบอกเร็ว
ใส่ใส่ไปเลยค่ะ
แล้วก็ใส่ไส้
ใส่นิดหนึ่งเลยค่ะเพราะอันนี้เล็กนะ
เครปอาจจะดูเละๆหน่อยนะคะ
เพราะว่าทำไม่เป็น
กล้าไปนี่ตั้งกินเลยไหมกล้า
<laughs>
ฮะมึงฟันไปไหนเลย
อยู่น้ำหนอง
กินเคฟเราไปได้บ้างไหนพอละ
อยู่น้ำหนอง
อืม อร่อย อันนี้กินแล้วค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะ
แม่กินของหนู
<laughs>
แจกพวกน่ะ
ไม่
อืมอืมของ
แจก
อร่อยมาก
หนูอยู่นี่ อ่าแล้วใส่อะไรคะ
ก็ใส่หมูหยอง
แล้วทำใหม่ไม่ทานเลยกินช้อยจีในห้องน้ำ
<laughs> ไลฟ์สดอยู่นะคะ
กินหลายคนบ่
<laughs> โอ้
ปาดหมูหยองเยอะโพด
<laughs> อันนี้อะไรนะคะ หมูหยอง อื้อหือกลิ่นเริ่มไหม้แล้วค่ะ น้องออมรีบๆนะคะ
ทำใหม่แล้ว
อ่า ใส่อะไรคะ ท็อปปิ้งด้วย อื
อุ้ยไม่แล้ว
ม
โอ้ย
ใส่ท็อปปิ้งด้วย โอ
โอ้ย้
ใส่เยอะไปไหมเนี่ย ท็อปปิ้งไหม้เลย
สะ
ไม่แล้วพี่ออมไม่แล้ว
เฮ็ดง่ายสะสายสัตว์
<laughs> อ้าว ออกเลยค่ะ โอ้โห กลิ่นไหม้
อืม
รีเอาออกรีเอาออกรีเอาออกให้น้ำปุ๋ยเอาออกให้
ซอยหนูด้วย
ไม่แล้วมั้งเนี่ยไม่แล้วเนี่ย
ดูนะคะเคฟของน้องออมจะเป็นยังไงโอ้
<laughs>
เป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ
เฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดใหม่
อ
เค้กจิ๋ว
เฮ็ด
อื
ื
ใหม่
มเค้ก
นะคะ
มเค้กจิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋ว
อ่าเอา ที่มาใส่ค่ะ อือหือมีกลวยด้วยนะคะ เสร็จแล้ว
วางกลับด้านได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่เช็ดก่อน
เอาวางก่อน
ที่เขาให้ขายอย่างนี้
ใช่
ญี่ปุ่นนี่
เคฟญี่ปุ่น
ฮะ
ก็แบบนี้แหละ เขาให้เตานะปุ๋ยมา
ก็ทำมาส่องเตาคน
อืมโอ
บ้านไหน
โอ้ยชุมแผลเอาก็เลยเอามาลองให้ทำเด็กน้อยกินเล่น
้ อาโชว์หน่อยค่ะ ว้า
เค้กจิ๋วนะคะใส่ไม่ลงค่ะ
ว อ่าบ๊ายบายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
กินเองอ๋อไม่ใช่
กินเองเลยอันเนี้ย
อ้าว
มาตากิน
<laughs>
ไป ใส่เห็นอย่างนั้นเปียงเลย
เราต้องเช็ดกระทะก่อนที่เอามาเอาเช็ดชู่ เอาช่องเอาน้ำ